เริ่มที่วัดจุฬามณีกันเลยค่ะ วัดจุฬามณีเป็นวัดในหมู่บ้านของตำบลท่าทอง และยังมีโบราณสถานสำคัญคือ ปางฐานกว้าง 11 เมตร ยาว 18 เมตร ก่อด้วยหินศิลาแดง ซึ่งถูกสร้างโดยกษัตริย์แห่งศรีสัชนาลัย โดยวัดจุฬามณีจะมีหลวงพ่อเพชรให้สักการะอีกด้วยค่ะ หลวงพ่อเพชรเป็นพระพุทธรูปหินทราย ปางขัดสมาธิ เพชรบนฐานรองรับองค์ และต่อไปเราจะพาไปที่ตลาดชุมชนวิถีถิ่นเมืองท่าทองนะคะ ตลาดเริ่มจัดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2565 จนถึงปัจจุบัน งานวัฒนธรรมวัดจุฬามณีถูกจัดขึ้นมาเป็นปีที่ 3 แล้วค่ะ และในงานยังมีการจัดบูธให้ความรู้ของภูมิปัญญาชาวบ้าน เกี่ยวกับการแช่เท้าด้วยสมุนไพรลดความอ่อนล้าด้วยค่ะ และภายในงานเต็มไปด้วยร้านค้ามากมาย ทั้งบุคคลภายนอกและคนในชุมชน มีการจัดตั้งบูธสำหรับสินค้า ซึ่งเป็นการรวมตัวของเหล่าแม่บ้านที่มารวมตัวกัน สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ เพื่อสร้างรายได้ให้ตัวเอง และงานนี้ยังมีของกินอีกมากมาย และมีการสาธิตวิธีการทำข้าวเกรียบว่าวด้วยค่ะ
แล้วลุงคิดว่าขายที่เนี่ยกับขายที่นู่นที่ไหนขายดีกว่ากัน
อืม
พอๆกันเลยใช่ไหมคะ
มันได้เรื่อยๆมันไม่ดีหรอกมันก็แค่ พอมีค่าใช้จ่ายอืม
คือคุณป้าเป็นคนเกิดที่นี่นะคะ แล้วก็มองเห็นตรงนี้เป็นทำเลที่โอเค คุณป้าก็ถือว่าอายุมากแล้วก็อยากขายปรากฏว่าประสบความสำเร็จค่ะ ใช้เวลาระยะเวลาไม่ถึงเดือน โอเคละดูแผงสิเห็นไหม ความสามารถเฉพาะตัวสูง
เอ้
เอ้
ย
ย
และต่อมาเราจะพูดถึงวัดจุงนางกัน
วัดศรีรัตนาราม จูงนาง หรือที่คนเรียกว่าวัดจูงนาง เป็นวัดที่เก่าแก่อีกแห่งหนึ่งของคนในตำบลท่าทอง มีสถูปเจดีย์และพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อขาว นอกจากนี้ยังมีพระเกจิชื่อดัง คือพระครูรัตนาภรณ์บุญยฤทธิ์ธรรมกาโม หรือที่เรียกกันว่าหลวงพ่อไส้ ซึ่งหลวงพ่อไส้นั้นมีความรู้เกี่ยวกับยารักษาโรคและการทำยาเพื่อรักษาชาวบ้าน เมื่อหลวงพ่อนั้นมรณภาพลง ก็เก็บเครื่องมือการทำยาของหลวงพ่อไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ เพื่อให้ผู้คนได้ชมและศึกษา และนี่เป็นยาและเครื่องมือการทำยาทั้งหมดค่ะ